สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อเกศกัญญาทัศสุวรรณนะคะ เป็นอาจารย์ผู้สอนในรายวิชา GEN สามห้าสอง เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ แล้วก็มาดูกันว่านวัตกรรมเนี่ยแตกต่างจากสิ่งประดิษฐ์ยังไงนะคะ และความหมายที่แท้จริงของนวัตกรรมเนี่ยคืออะไรค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องของแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วแนวคิดเนี้ยมันมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรายังไงนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมาออกแบบนวัตกรรมกันค่ะ โดยที่อาจารย์จะสอนกระบวนการในการออกแบบนวัตกรรมโดยใช้ Design Thinking นะคะ ขั้นแรกเลยเราก็จะโฟกัสไปที่ปัญหานะคะ ให้นักศึกษาเลือกปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาสังคมที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วเราก็จะขุดลึกเข้าไปในปัญหานะคะ ทำความเข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นนะคะ พอเราทำความเข้าใจปัญหาได้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย เราก็จะมาคิดออกแบบนวัตกรรมเพื่อช่วยแก้ปัญหานั้นนะคะ โดยวิธีการ Design Thinking เนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาสามารถคิดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานหรือผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วจากการเรียนวิชานี้นักศึกษาจะได้ต้นแบบหรือว่า Prototype นะคะ ของนวัตกรรมที่นักศึกษาสามารถนำไปใช้ต่อยอดเป็นธุรกิจของตัวเองได้ในอนาคตค่ะ